เพื่อที่จะไม่ให้มันยืดยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเลยเปิด Chasca นะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเรามีห้าสิบโลในมือ ใครเป็นผู้สร้างกฎต้องไปเล่น quest โลกนะครับ และอ่านหนังสือถ้าไม่อยากเล่น quest นั้นคงต้องรอยาวๆกว่า quest จะเล่าเนาะ เป้าหมายก็คือ Chasca มี เพชรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนนี้เครื่องหมุนไปแล้วครับ <laughs> โอเค ลูกพี่มาแล้วใช่ไหมเราเปิดกันตรงนี้นะลูกพี่นะ ตอนนี้เรารบกวนเวลาทุกคนมาเยอะแล้วนะครับ ผมจะเปิด Chasca นะครับผมต้องการแค่ Chasca เท่านั้นเรามีในมืออยู่ประมาณห้าสิบโลเนาะจากการหย่อนไปตอนตู้ของอาจารย์สเกิร์ตนะครับ โชคดีมาก โอเคพี่เขาดีด ป๋องแป่งให้กำลังใจเรานะครับผมเปิดเลยนะ ไป โลที่หกสิบ มาไหม ยังไม่มานะครับ โอเคโอ้โหแบนเน็ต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 มาเลยเฮ้ย แบนเน็ตมาแล้วตัวแรกก็เป็นแบนเน็ตเลยครับ ใช่ปะ ผมได้แบนเน็ตมาเลยเหรอ ดีใจจังเลย นอกจากหนังสือเล่มนั้นแล้ว quest หลักไม่มีการพูดถึงตัวตนคนนี้เลยนะครับโอ้โหโอเคครับพี่ เย้แบนเน็ตรอมานานแล้วต้องปั้นด้วยใช่ไหมเนี่ย อีกนานเลยกว่าจะได้ใช้ โอเคน้ำปดโลที่เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบโล มาแล้วครับสีทองแล้วสีทองแล้ว พูดอะไรไม่เป็นมงคลเลย <laughs> มา เฮ้ยคาเว พ่อหนุ่ม เฮ้ยนี่มัน พ่อหนุ่มไมเดมอสนี่นะ เฮ้ยโอโรลอนก็มา โอ้มาสองเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมาไงเนี่ย เฮ้ย
私の名前はアストローギスト・マルメニストス。偉大なる聖戦術師モナというもの。
โอ้ ยอะไรวะเนี่ยใครมาก็ไม่รู้โอ้ย
私に占ってほしいのなら、名前を覚えることが私に対する最低限のマナーですよ。
ไม่เดี๋ยวมาไงเนี่ย ไม่ใช่อีกนานเลย
一文字も間違えちゃダメですからね。
อีกนานมาได้ไงไม่ได้ใช้โอ้โมนา โอ้ยหลุดเลดเยี่ยมยอด โมนา มาทำไม โอ้ย เอออย่าท้าทายระบบด้วยนะ อุตส่าห์เก็บไปตั้งห้าสิบโล เออ โอเค อ่ะเปิดใหม่นะครับ ถือว่ายี่สิบโลที่ผ่านมาก็โอเค เฮ้ยเอาไปเด็ดมา อีฟาครับผม อีฟาครับ
違法行為はしないよ。
มายี่สิบโล
他に何か。
ดีนะผมหย่อนไปห้าสิบโลแล้ว
ああ。
เบนเนตซีหนึ่ง
違法行為はやめておいてくれ。
ซีหนึ่งไม่ต้องหวังเลยครับเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แมเนจผม ซี หนึ่งแล้ว พูดเล่นนั้นเป็นจริงครับไม่เป็นไรนะครับพี่พี่ดวงเรามันไม่ดีครับ เฮ้ย เฮ้ยฟาโรเลียสแลนด์เย้เรามีหอกฟาโรเลียสแลนด์แล้วผมต้องการหอกนี้มากนะครับ ชัยโยจะได้ไปปั้น เฮ้ย อ่ะสามสิบโลครับ สามสิบโลนะ แบนเน็ต ซี สอง แบนเน็ต ซี สองแล้วนะครับ โอเคแบนเน็ตออกมาง่ายเว้ย สี่สิบโล
執務室でペットを飼おうかと考えたことがあった。日差しすら届かない場所で暮らすなんて、
แบนเน็ต ซี สาม
犬や猫はかわいそうすぎると思ってやめたんだ。
ห้าสิบโล จะเปิดอาวุธประจำตัวได้ไหมเนี่ย อีฟา โอ้โห แป๊บนึงนะ แบนเน็ตมาขนาดนี้เลย สาม อืม เท่าไหร่หกสิบโลใช่ไหม ห้าสิบ จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่แล้ว
違法行為はしない。
แบนเน็ต ซี สี่ ไม่รู้เปิดไปกี่โลแล้ว อาวุธไม่ต้องหวังเลยอะอาวุธไม่ได้แน่นอนอ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอเคแคสก้าออกมาแล้วครับได้อีฟาด้วย โอ้ ก็ โดนไป ก็โดนไปเก้าสิบโลนะเพราะว่าผมเปิดตอนแรกยี่สิบโลใช่ไหมหลุดเลท รวมอันเก่าอีกห้าสิบโลเป็นเจ็ดสิบ แล้วก็โดนนี่อีกเจ็ดสิบ ทั้งหมดทั้งมวลโดนไปร้อยสี่สิบนะครับ
執務室でペットを飼おうかと考えたことがあったが、
เออ อ่ะเดี๋ยวลองเอาอาวุธหน่อยนะครับผมต้องการอาวุธนะ
日差しすら届かない場所で暮らすなんて、
ลุ้นอาวุธต่อเลย
犬や猫はかわいそうすぎると思ってやめたんだ。
โอ้ my god โดนไปอย่างละเจ็ดสิบ ลุ้นอาวุธต่อนะครับ อ๋อเหลือหกพันเจ็ดเอง นี่ผมเลือกถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยธนูนะ เออ
昆虫は本能的に光を、
ไป
人間も同じだ。
ธนูเฮ้ย
希望という名の光を。
มาเลยว่ะ เฮ้ย ใช่เหรอมันสีทองอ่ะ สีทอง เฮ้ย เย้ มาเลยว่ะธนู <laughs> โอ้โห ไวจริงโหมาสองอัน เฮ้ยมาสองอันน่ะ ธนูมาสอง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย และนี้อะไรวะเนี่ยเอานี่ไม่เกี่ยวเฮ้ยธนูมาสองอัน เออ เกินไปเปล่า
俺の背中にメルジーヌが書いたステッカーが貼ってあったら、剥がしてくれるかい？
ลุ้นตัวละครเพิ่มได้อีกไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แลกได้อีกนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถูกแล้ว ใช่เหรอไม่ต้องขัดใช่ไหม อ๋อไม่ขัดไม่ขัดต้องขัดไหมเนี่ย ผมลุ้นตัวละครได้อีกไหมเนี่ย หรือว่าพอแล้ว เพราะว่าผมจะไม่เปิดตัวละครแล้วนะครับนี่นะเพราะว่า เอ่อ อีกตัวนี้อยากได้คือนิววิลเลตแต่เขาปล่อยยาวเลย อย่าขัดครับโอเคไม่ขัดไม่ขัดไม่ขัด ลุ้นซีได้ ลุ้นซีได้คืบจะเอาศอกไม่ขัดไม่ขัดครับไม่ขัดไม่ขัด เดี๋ยวผมเอาตัวละครต่อนะ โหมันก็เปิดได้น้อยแล้วเดี๋ยว
探索に挑戦。
ไม่ขัดไม่ขัด
ふん。
สิบหกสาม
冒険者の生活はどうやら性に合っているようだ。
สี่สิบแปดสามสิบโลโอ้โห ไม่ถึงเจ็ดสิบโลอ่ะนั่นเก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้ยมันไม่มีเพชรเหลือแล้ววะ แล้วก่อนนะ เออถ้าหลุดเก็บการันตีไปเลยโอเคโอเค ไม่เปิดเลย เปิดให้หมด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เย้สี่หนึ่ง เฮ้ย เกินไปแล้วปะวะ เฮ้ย พอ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 ดวงผมจบแล้วขอบคุณพี่มิโอริที่เล่นเพลงให้เราฟังด้วย ถือว่าเปิดเอาเบนเน็ต เฮ้ย เกินไปปะวะ กดอีกทีดิ เกินไปอ่ะ
違法行為はしないように。
โหสิบหกสิบหกสองสามสิบสองสิบหกสามสี่สิบแปด
他に何か言っていたことはあったか？
มันได้ยี่สิบโลเองนะ
なあ。
เออ
違法行為は。
อ่ะเก็บไว้ก่อนมามาดิ เฮ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ย ไอ้ห่าโมนามาทำไมเนี่ย โมบินา โอ้ โอ้ยโอดอลอนได้โมนาครับ หลุดเลท โมนาหลุดเลทอีกแล้วโอ้ยมาทำไม เปิดดิ โอ้ยไม่มาแล้ว มีการันตี โหได้อีฟาครับ อ่าโอเคผมมีการันตีในมือแล้ว โอ้ โอ้ย โอเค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  เพชรไม่พอแล้วอ่ะพอปะอยากได้อีกโลนึงอ่ะ จบสวยโอ้โอเค ไม่เปิดต่อแล้วนะเราเก็บการันตีเอาไว้นะ all in ไม่พอโลไม่พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ ซี หนึ่งพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผมขอเก็บการันตี นะครับขอเก็บการันตีเถอะนะพอพอพอแล้ว